สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ นั่นก็คือ พลังของวิตามินที่จะมาเปลี่ยนผิวของเราให้ดีขึ้นแบบสุดๆ ไปเลยครับ มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์เบื้องหลังมันเป็นยังไง
เคยรู้สึกกันไหมครับว่าไอ้เจ้าจุดด่างดำรอยแดงพวกเนี้ยทำไมมันหายช้าจังเลย เป็นปัญหาที่กวนใจใครหลายคนมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ วันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบกัน
โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ ทำไมผิวถึงขาดวิตามินไม่ได้ มาทำความรู้จักกับกองทัพปราบจุดด่างดำแล้วก็หน่วยลดการอักเสบ ดูว่าพอพวกเขารวมพลังกันแล้วจะเจ๋งแค่ไหน และสุดท้ายคือเคล็ดลับผิวสุขภาพดีครับ ไปกันเลย
เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ทำไมผิวของเราถึงต้องการวิตามิน ต้องบอกว่าผิวเราเนี่ยสำคัญมากนะครับ เพราะมันคือปราการด่านแรกสุดของร่างกายเลย
ลองนึกภาพตามนะครับ ในแต่ละวันเนี่ย ผิวเราต้องสู้รบกับอะไรบ้าง ทั้งรังสี UV มลภาวะ ฝุ่นควัน ไหนจะเชื้อโรคอีกเพียบเลย ผิวของเราเนี่ยแหละครับ ที่ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันด่านหน้าสุดตลอดเวลา มันก็เลยต้องการการสนับสนุน ต้องการสารอาหารดีๆ ไปช่วยเสริมทัพนั่นเอง
แล้วถ้าเกราะนี้อ่อนแอลงล่ะ ถ้าผิวเราขาดวิตามินที่จำเป็นไป สิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาที่คุ้นๆกันดีเลยครับ ผิวจะแห้งกร้าน แผลก็หายช้ากว่าเดิม จุดด่างดำก็มาเยือนง่ายขึ้น และที่สำคัญเลยคือ ผิวจะอักเสบง่าย ระคายเคืองบ่อยๆ นี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าเกราะป้องกันของเรากำลังมีปัญหา
มาเลยครับ ได้เวลาพบกับทีมฮีโร่ทีมแรกของเรา ทีมนี้มีชื่อว่า กองทัพพิชิตจุดด่างดำ ภารกิจของพวกเขาก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสนั่นเอง เปิดตัวฮีโร่คนแรก วิตามินซี หรือฉายา มือปราบเมลานิน คิดง่ายๆเลยครับว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวท็อป ที่จะเข้าไปเบรกโรงงานผลิตเม็ดสี หรือก็คือเอนไซม์ไทโรซิเนสนั่นเอง พอโรงงานหยุดทำงาน จุดด่างดำก็ไม่เกิด แถมยังช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวเด้งฟูอีกต่างหาก
คนต่อไป วิตามิน A หรือนักเร่งสปีดเซลล์ผิว ที่มาในรูปของเรตินอยด์นั่นเองครับ หน้าที่หลักของเขาคือการเร่งเครื่อง ผลักเซลล์ผิวเก่าที่หมองคล้ำให้หลุดออกไปเร็วขึ้น แล้วก็กระตุ้นให้เซลล์ผิวใหม่ที่ใสกว่าสุขภาพดีกว่าขึ้นมาแทนที่ เหมือนกดปุ่ม fast forward ให้รอยดำจางลงไวขึ้นนั่นแหละครับ
และปิดท้ายทีมนี้ด้วยวิตามิน E ผู้พิทักษ์ด่านหน้าเลยครับ คนนี้เปรียบเสมือนโล่ประจำทีม คอยปกป้องผิวจาก damage ของแสงแดดและมลภาวะ คือป้องกันตั้งแต่ต้นทางเลย ไม่ให้จุดด่างดำมันเกิดได้ง่ายๆ แถมยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้อีกด้วย
โอเคครับ รู้จักทีมจู่โจมไปแล้ว ทีนี้มาดูทีมสนับสนุนกันบ้าง ทีมนี้คือหน่วยบรรเทาการอักเสบ หน้าที่ของพวกเขาคือเข้ามาปลอบประโลมผิว ลดรอยแดง และคืนความสงบสุขให้ผิวครับ มาที่คนแรกในทีมนี้ วิตามินดี หรือผู้ควบคุมสถานการณ์ครับ พอพูดถึงวิตามินดี หลายคนจะนึกถึงเรื่องกระดูกใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วกับผิวเนี่ยเขาสำคัญมากเลยนะ เพราะมีหน้าที่ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันของผิวโดยตรงเลย ช่วยลดตัวกระตุ้นที่ทำให้ผิวอักเสบ หรือเกิดรอยแดงได้ดีมากๆ คนต่อมานี่เก่งรอบด้านเลยครับ วิตามิน B3 หรือที่รู้จักกันดีในชื่อไนอาซินาไมด์ฉายาคือผู้เสริมสร้างปราการครับ เขาจะเข้าไปทำให้เกราะป้องกันผิวของเราแข็งแรงขึ้น พอเกราะแข็งแรง ผิวก็ระคายเคืองยากขึ้น แถมยังช่วยลดรอยแดง แล้วก็ควบคุมความมันได้อีก เรียกได้ว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลย และปิดท้ายหน่วยนี้ด้วยโคเอนไซม์ Q10 หรือหน่วยแพทย์สนามครับ คนนี้เปรียบเหมือนทีมกู้ภัยเลยนะ คือพอเซลล์ผิวเราโดนโจมตีจากความเครียดหรือมลภาวะจนเสียหาย CoQ10 จะรีบเข้าไปซ่อมแซมทันทีเลยครับ ช่วยลดการระคายเคือง แล้วก็ฟื้นฟูลงลึกไปถึงระดับเซลล์เลย ทีนี้ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าฮีโร่ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มารวมพลังกันจะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่านี่คือจุดที่พีคที่สุดครับ คือแค่ตัวเดียวก็ว่าเก่งแล้วใช่ไหมครับ แต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ย พลังมันไม่ได้แค่บวกกันนะ แต่มันคูณเลย กลายเป็นสุดยอดระบบป้องกันและซ่อมแซมผิวแบบครบวงจร ที่แทบจะไม่มีช่องโหว่เลย อ่ะ มาดูคู่หูมหัศจรรย์กันบ้าง อย่างวิตามินซีกับวิตามิน E พอ C ทำงานคู่กับ E เนี่ย C จะช่วยชาร์จพลังให้ E ที่อ่อนแรงไปแล้ว กลับมาทำงานได้อีกครั้ง กลายเป็นเกราะป้องกันที่ทำงานได้แบบไม่มีหยุดพักเลยครับ หรืออย่างวิตามิน A กับ B3 พอ A เร่งผลัดเซลล์ผิว ซึ่งอาจจะทำให้ระคายเคืองบ้าง B3 ก็เข้ามาช่วยปลอบประโลมพอดีเป๊ะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มันเร็วขึ้น แต่ก็ยังสมดุล สุดท้ายคือวิตามินดีกับ CoQ10 พอดียับยั้งการอักเสบ CoQ10 ก็เข้าไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายได้ทันที เป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบมากครับ โอเค รู้แล้วว่าวิตามินพวกนี้มันสุดยอดขนาดไหน คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะไปหาวิตามินเหล่านี้มาจากไหนล่ะ คำตอบง่ายๆเลยครับ อยู่ในสิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวันนี่แหละ นี่เลยครับ ช้อปปิ้ง list เพื่อผิวสวย ใครอยากได้วิตามิน A ก็จัดแครอทมันเทศไปเลย อยากเติมวิตามิน C ก็ต้องผลไม้รสเปรี้ยวอย่างส้ม กีวี บรอกโคลี วิตามิน E ก็อยู่ในอัลมอนด์เมล็ดทานตะวัน ส่วนวิตามิน D นอกจากแสงแดดตอนเช้าแล้วก็มีในปลาแซลมอน ทูน่า ลองแคปหน้าจอนี้เก็บไว้เป็นไกด์ได้เลยนะครับ เป็นการบำรุงผิวจากข้างในสู่ข้างนอกของจริง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะบอกว่า การดูแลผิวให้ครบสูตรเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทาครีมอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เราเลือกกินเข้าไปด้วย เพราะผิวที่เปล่งประกายจริง ๆ มันสะท้อนมาจากสุขภาพที่ดีจากข้างในนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ตอนนี้ผิวของเรากำลังได้รับสารอาหารที่จำเป็นครบถ้วนแล้วจริง ๆ หรือยัง